สวัสดีครับทุกท่านครับ Sisaket Channel ครับวันนี้อยู่ประเทศ Laos ครับฝั่งตรงเมือง Pakse นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะครับ ไปขึ้นมอเตอร์ไซค์นะครับ ไปตรงตลาดที่อยู่ข้างล่างเมือง Pakse นะครับ เดี๋ยวไปถามมอเตอร์ไซค์ก่อนนะครับ ว่ากี่บาทนะครับ มอเตอร์ไซค์รับจ้างอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับ มอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับ อ่ะมอเตอร์ไซค์เขาไปลงไปข้างล่างจักบาทครับมอเตอร์ไซค์ไปข้างล่างจักบาทไปเที่ยวข้างล่างหมดละไปตลาดอ่ะนี่ขั้นนี้บ่ครับ20 บาทเนาะหรือไปไกลกว่านั้นได้บ่นะไปเที่ยวไกลๆกว่านั้นได้บ่กลับมาฮอด2 ทุ่มท่าน2 ทุ่มบ่คันไปฮะเดี๋ยวเด้อโอ้ยขึ้นยากอ้วนๆเอาโอเคอ่ะไปฮอด Pakse เลยบ่จักบาทไป Pakse ฮะ
500
ไปกลับจักร้อย
ไปกลับเอา600
ไปกลับเอา600บ่เพิ่นคือว่า500นึกว่าหัน
ไป
ฮะ
ตอนไป
500เนาะ ผมบ่เคยไปเที่ยวแต่ว่าอยากไปเที่ยวล่องเบิ่ง
ขอเพิ่มซะ600แล้วน้ำมัน
600บ่
โดย
แล้วสิกลับมาท่านเอาผมถามกันว่าใส่เวลาไปจักชั่วโมง
ไปเฮาไปนี่
ครับ จักชั่วโมงมัน
คันขี่ช้านี่ก็สิประมาณชั่วโมงหนึ่งคันขี่ไวก็บ่ฮอด
ก็ไปเรื่อยๆแหละครับท่านเท่าไรก็600บ่
โดย
อ่ะไปล่องไปเบิ่งเอาผมก็สิไป Pakse แหละครับคุณผู้ชมมันฝนตกมันสิบ่เปียกเฮาบอกกันเป็นไปฮะ
มันตกแบบเป็นช่วงเป็นช่วงนะฝนบ่แม่นแบบบ่ได้ตกยาวเลย
บ่ เอาไปเรื่อยๆล่องเมืองเสร็จเนาะเอาไปแดนทั้งขวาบ่ครับประเทศ Laos
แม่นครับ
อ่ะคุณผู้ชมครับผมสิขออนุญาตถ่ายคลิปไปนำทางเด้อ
ครับ
แต่ว่าผมมีพาสปอร์ตอยู่ทั้งเจ้าหน้าที่คันมีด่านมันสิว่าจังไดบ่เข้าไปนอกเมืองจังซี่
เราไปนอกเมืองก็บ่เป็นหยัง
บ่มีพาสปอร์ตมันบ่
แม่นครับ
แต่ถ้าบ่มีพาสปอร์ตจังเป็นแม่นบ่
แม่น
โอเคโอเคไปแล้วครับคุณผู้ชมครับว่าสิไป Pakse แล้วครับคุณผู้ชมครับเลย Pakse ก่อนเนาะ Pakse ค่อยๆไปเด้อบ่ต้องฟ้าวเด้อแต่ว่าจังไดก็กลับออกมาให้ทันเด้
โดยโดย
ผมย่านด่านปิดน่ะนะโอเคเด้อ
โดยโดย
โอเคคุณผู้ชมครับไป Pakse ครับตอนนี้ก็มุ่งหน้าไปยัง Pakse เลยครับ
ล้อ6ล้อ
ว่า
10ล้อ12ล้อไป
ครับ
มันใช่ของเรา
ว่างเลยแต่มันเรียนถึงว่า